พร้อมทัวร์อีสานขอบพระคุณน้องเจนจิราแล้วก็น้องต้าด้วยนะครับ ที่ปิดจบออนไลน์แบบ 100% ไม่เคยเห็นรถเลย ด้านซ้ายมือนี้เดี๋ยวไปเองพรุ่งนี้ตอนเช้ายโสธรเป็นระยะทางทั้งหมด 564 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางหมด 7 ชั่วโมงครึ่ง ส่วนคันนี้ฝากพี่ชายไปจังหวัดอุดรเป็นระยะทางทั้งหมด 596 กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาเดินทางทั้งหมด 8 ชั่วโมงครึ่งด้วยกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินอุดรธานี
วันนี้เช้าหน่อยปลายทางจังหวัดยโสธรคาดว่าน่าจะถึงบ่าย 3ไม่เกิน
ใจยังคงคิดถึงเพียงเธอ ยังรอเธออยู่เสมอ วันเวลาล่วงเลยยังละเมอ เพ้อถึงเธอไม่เคยเปลี่ยน นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหน ความคิดถึงไม่เคยจาง
โอ้โห คันนี้เต็มถังสามารถวิ่งได้ถึง 560 กิโลเมตร เดี๋ยวไปดูกันถึงยโสธรจะเหลือน้ำมันเท่าไหร่
เคยสดใส รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราเป็นดังที่หวัง แค่เธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่ลืมความหลัง แม้วันนี้ความรักเราพังอยากให้รู้ฉันยังรักเธอ
ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณน้องเจนจิราด้วยนะครับ ซื้อรถแบบออนไลน์ 100% ไม่เคยเห็นรถเลย มัดจำเราไว้เมื่อเดือนที่แล้ว ให้จัดส่งวันนี้ 13 กุมภาพันธ์จัดให้
รู้ฉันรู้ฉันดีไม่พอ เธอนั้นจำต้องจาก ถ้าวันไหนที่เธอลำบาก อยากให้เธอกลับมา
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง จุดแรกขอแวะเติมพลัง อากาศเช้าที่โคราชสดชื่นบรรยากาศดี
ถ้าเธอรักแล้วอย่าปล่อยให้สองเฮาให้หลุดลอยไป ไม่รักรักเราไว้ด้วยรักผักใส่หัวใจเหตุยัง บาดหัวใจวันนี้ตอนนี้ฉันยังบ่ลืมความหลัง แม้มานี้ความหักเขาพังอยากให้รู้ฉันก็ยังรักเธอ
อดใจไม่ไหวจริงๆนะครับ เดี๋ยวขออธิบายถึง feeling รถคันนี้หน่อย เครื่องยนต์แค่ 1.2 เครื่องยนต์เล็กๆนะ แต่อัตราเร่งดีมาก ตอนนี้ทางความเร็วอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราค่าเฉลี่ยอยู่แค่ 16 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเอง ถือว่าประหยัดสุดๆนะครับ เครื่องแน่นเกียร์เปลี่ยน smooth ช่วงล่างอย่างหนึบ น้องเจนจิราที่เราอยู่ที่ปลายทางคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน confirm
ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่เคยสดใส รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราเป็นดังที่หวัง แค่เธอ
ตอนนี้ก็เหลือ 1 ชั่วโมง ระยะทาง 80 กว่ากิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราแวะปั๊มปตท.พักยืดเส้นสายแล้วก็ตรวจเช็คสภาพรถก่อนส่งมอบลูกค้าอีกทีนึง
นี้ความรักเราพังอยากให้รู้ฉันยังรักเธอ
โอเค เรียบร้อยเดินทางต่อได้
นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหน
ศูนย์พัฒนาเด็กบ้านตาดทอง สวัสดีครับ มาพี่เอารถมาส่ง ถามจริง เคยเห็นหน้าพี่ป่ะ เคยเจอกันไหม
ไม่ค่ะ
เคยเห็นในคลิปใช่ไหม แล้วทำไมถึงกล้าโอนตังไปทำไมถึงกล้าโอน
ถูกใจค่ะ
อ่ะลองดูนะ ลองดูพี่เอารถมาส่ง จอพี่ก็เปลี่ยนเป็น Android ให้แล้วนะ มีกล้องบางหลังสามารถที่จะแชร์เน็ตเข้าไปแล้วก็เปิด YouTube เล่น Facebook อะไรได้หมดนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องพี่เปลี่ยนให้แล้ว10,000โลค่อยเปลี่ยนนะ น้ำมันเกียร์พี่ก็เปลี่ยนให้แล้ว40,000เบาะนี้ก็พับได้นะ พับงี้นะ พับนอนไปได้เลยนะครับ โอเคแบบนี้ นี่ยางอะไหล่อยู่นี่ วันนี้เห็นรถแล้วเป็นไงบ้างครับ
ถูกใจ
ตรงปกไหม ในคลิปกับตัวจริงอันไหนสวยกัน ตัวจริงสวยกว่าเนาะ ข้างหน้าเดี๋ยวพี่บอกให้ มีนี่น้ำนะครับ น้ำมะพร้าวกับน้ำมะนาวอันนี้ห้ามขาดนะครับ อันนี้น้ำมันเครื่องเรารู้นะ มันจะมี2เม็ดนะครับ ให้มันอยู่พอดีเม็ดที่2 อันนี้ที่ฉีดน้ำฝนประมาณนี้แค่นี้นะครับ นี่น้ำมันเบรก ดูก่อนนะ สวยไหม
สวย
แต่ขับดีนะ ขับดีมากแล้วประหยัดมากด้วย มันตก 16 กิโลกว่าๆต่อลิตรอะถือว่าประหยัดเก่งมากเลยเก็บเงินกัน2คนเนาะ น้องผู้ชายลองดูนะ เกียร์ออโต้เข้าเป็นอยู่ใช่ปะ ชัวร์นะ ถ้าไม่เข้าใจไหนโทรหาพี่นะ เคยคิดว่าจะซื้อรถแบบไม่ดูรถแบบนี้ไหม ไม่เคย
อาจดูก็อาจจะดูนิดหน่อย
อาจจะดูนิดหน่อย
ก็ดูไม่เป็น
ดูไม่เป็น ดูได้ ไม่พี่ถามว่าเราเคยคิดว่าแบบจะซื้อรถแบบไม่เคยเห็นรถงี้ป่ะ แล้วก็โอนตังไปแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
ใช่พี่มาบ่อยมาบ่อยแต่ยโสธรนี่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกวันนี้ก็ประมาณนี้สรุปว่ารับไหมครับ
นะ
<laughs> เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความจำหน้ารถหน่อยมา1 2เก่งอ่ะ เก็บเงินกันซื้อรถเงินสดเลยอะ สุดยอดเลยอายุเท่าไหร่นะ
25 26
โอ้เก่งมากเลยเรา24โอเคนะ งั้นพี่ขออนุญาตลานะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
หนูแต่หนูยังไม่ได้โอนนะคะ
อ่ะเดี๋ยวบอกเลขบัญชีหน่อย